ซีนนี้จะเป็นซีนพีคสุดของเพลง สำคัญมาก อ่ะมาครับ เปิดเพลงได้เลยเปิดเพลงได้เลย คู่นี้เวลาร้อง ให้เหมือนผ่านเรื่องราวร้ายๆมาเยอะนิดนึง ตอนนี้ สายตามันออกแต่คำอ่ะพลังของคำมันไม่ออก ระวังดีๆนะครับ นะครับ อ่ะพร้อมไหม
แป๊บนะแป๊บนึง
เดี๋ยวกดเพลงให้อ่ะไปครับ เดี๋ยวกดเพลงให้ โอเคพร้อมนะครับคนดูอยู่ทางครูนะ
ไปยืนนู่น อ๋อ
อ่ะพร้อมนะครับ ทำไปก่อนเดี๋ยวครูอาจจะมีปรับนิดหน่อย
ครับ
Let it roll my heart, and I felt your love limit.
เฮ้ยยัง
ยัง <laughs> ยังใจเย็น
And I was over until you kissed my lips and you saved me.
My hand is strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But yet I side to you that I never knew, never knew all the things you say, never, never to, never to all the things you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it pour as I just play. When it fell, when I fly, 'cause I heard it screaming out your name, your name. When I lay with you, I could stay there, close my eyes, feel here forever. You and me together, nothing can better. 'Cause there's a side to you, there were never, never knew all the things you say, they were never to, never to end the game you play, you was always win, always win. But I set To the rain, what the girl I touch your face? Will it burn while I cry? 'Cause I heard it screaming out your name, your name. Fire to the rain, another love into the flame. Then the tears of the kind of you can that was I have the love. Sometimes I wake up by the door. Just for you, even though when you're already over. But I set fire to the rain. What the I touch your face? Will it burn while I cry? 'Cause I heard it screaming out your name, your name.
นะ
เสียงแล้วอะ
เก็บเสียงไว้เชลเปิดไกด์ดีกว่า
เราตีความหมายเพลงนี้ว่ายังไงอะ
เปลี่ยนนะครับครู เป็นแฟนกันเลย แล้วทะเลาะกัน
เป็นอะไรนะ
เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกัน
มันพูดอย่างนี้เป็นแฟนกัน
หรอไม่พูดถึงคนเป็นแฟนกัน
งั้นเดี๋ยวพี่ไก่จำไว้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจดทีหลัง
ไม่ใช่ครับ คือตอนแรกก็ตีเป็นเพื่อนทะเลาะกัน แต่ว่าครู acting เขาบอกว่ามันเสียดายเพราะคำบางคำมันเป็นแบบเกี่ยวกับแฟน
เรื่อง
ใช่ ก็เลยให้ตีเป็นแฟนกันเลยครับก็แล้วก็ คือประมาณว่า ตอนแรกเรารักเขามากเลยอะ แล้วพอในบางมุมที่เราไม่เคยรู้ว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ย แล้วพอเราได้รู้ว่ามันรับไม่ได้อะ
อ่า
แล้วสิ่งที่คุณทำกับผมเนี่ย คุณก็แค่เล่นเกมกับผมอะคุณไม่ได้จริงจังกับผมนี่อะไรประมาณนี้
เราโกรธ
โกรธ
หรือเกลียด
โกรธรัก แล้วก็เป็นคำ
เมื่อกี้ในมุมที่ครูเห็นน่ะ มันคือเกลียดกันมากนะ มันไม่ได้โกรธกัน
มันตอนสุดท้ายอะครูมันจะเป็นแบบ ไม่เอาแล้วอะคือจะมาเคลียร์กันอะ
เคลียร์กันให้จบเลย
เหมือนแบบว่าออกไปจากชีวิตสักทีอะไรเงี้ยครับ
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ใน โอเค ในมุม perform
ครับ
ครูดูแล้วแข็งมากทั้งคู่ ถ้าฟังนะครับอ่ะนั่งลงครับ เดี๋ยวเราต้องมีอีกเพลงด้วยนะอีกเพลงนี้ไม่ได้ทำเลยนะ สำหรับเพลงนี้มาเป็นเรื่องเน้นของ อารมณ์และการสื่อสารระหว่างคู่ ถ้าบอกว่าทะเลาะกันแล้วอยากเคลียร์ความรู้สึกอยาก เคลียร์เวลาคนอยู่บนเวทีเนี่ย มันจะต้องเห็นเลยว่าสองคนนี้มันพร้อมที่จะเข้ามาคุยกันตลอด ด้วยอารมณ์ที่โกรธ ครูไม่เห็นความอยากคุยด้วยอารมณ์ที่โกรธ แต่ครูเห็นเป็นต่างคนต่างมาจากคนละหมู่บ้านมาจากคนละซีกโลกเลย
คือเหมือนจริงๆแล้ว
เป็นจริง
มันเป็นความรักที่แบบ เราก็รักเขาแหละแต่เหมือนกับเพราะไอ้นิสัยนี้แหละที่ทำให้เราต้องเลิกกันเพราะไอ้นิสัยนี้ทำให้เราโมโหเขาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ครูพอเข้าใจนะแต่ว่าในมุม perform
เข้าใจอาจจะต้องขยับให้มัน
มันจะต้องดู connect กันกว่านี้คือเรื่องของการสื่อสารมากกว่าระหว่างคู่เพราะเวลาคนเขาฟังเพลงนี้ สมมุติว่า เวลาคนหนึ่งร้องแล้วตะโกนนะครับคนดูเขาก็จะดูคนที่ร้องแล้วตะโกนออกเสียงดังถูกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็น commentator จะดูภาพรวม เขาก็จะเห็นได้ว่าอีกคน ดูเหมือนแบบฉันอยู่บนเวทีนี้คนเดียว นึกออกไหมมันไม่ได้บนเวทีนี้มีสองคนเราต้องจำว่าบนเวทีนี้มีสองคน นั่นคือการสื่อสารตั้งแต่ตอนแรกที่ครูให้ความหมายของเรื่องการทำ pattern ว่าเดินแล้วสวนกัน โอเค ที่ตีความหมายไม่ได้ผิด แต่ในมุมครูรู้สึกว่า มันสามารถโกรธแบบรุนแรงได้ มันสามารถโกรธแบบแทบไม่ต้องแคร์กันก็ได้ แต่ต้องมีความรู้สึกของความเป็นคู่อยู่บนเวที นึกออกไหม ตอนนี้อย่าเพิ่งงงนะการที่โจทย์ในสิ่งที่ครูเขาบอกอ่ะมันโอเคแล้วแต่ครูแค่อยากให้มันเหมือนมี participate หรือก็ทำอะไรด้วยกัน นึกออกไหมครับเหมือนที่ครูบอกใครนะ มาจากหมู่บ้านเดียวกันกินน้ำแก้วเดียวกันใช้ปากกาด้ามเดียวกัน มุมนั้นไม่เห็น เราใช้บทเพลงเดียวกัน ถ้าคนทะเลาะกันด้วยเพลง คุณยังต้องอยู่บนบทเพลงเดียวกัน ตัวตนของคุณต้องอยู่บนบทเพลงเดียวกัน แต่ตอนนี้ครูไม่รู้สึก จริงๆมันถามว่าทำอย่างนี้ทำได้ไหมแบบที่เราทำเมื่อสักครู่ทำได้ไม่ได้ทำไม่ได้ มันโอเคแหละแต่ว่าถ้าอยากให้ ไปทัด หัวใจคนดู มันต้องมีอะไรมากกว่านี้นิดนึง
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ได้ ลองทำก่อนแล้วเดี๋ยวครูปรับ blocking ให้นิดนึงสำหรับเพลงนี้ครับลองอีกที
วง
ลองอีกทีก่อน
ไกลๆเลย
เอาอารมณ์ค่อยๆมาเนี่ยอารมณ์
ฟังนะครับ
ไม่ต้องมาระเบิดขึ้น
การทำไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรถูกท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจของเราในการสื่อสารหรือถ่ายทอดอารมณ์
เปิดไกด์เหรอ
ลองไม่ไหวใช่ไหม ไม่เป็นไร
เพลงนี้
จำไว้ว่า นักร้องคือคนเล่าเรื่องที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมา
ผมว่า
ผ่านทั้งเสียง สีหน้าและอารมณ์
เว้นเปิดธรรมดาเหอะ มันจะได้ออกเว้ยอารมณ์อ่ะไม่งั้นแม่ง
ก็แล้วแต่
เว้นไหวปะล่ะ
แต่ไม่ร้องเต็มแน่นอนเพราะพังแน่นอน
แล้วแต่ไม่ร้องเต็มแต่เว้นต้องเอาอารมณ์ออกมา
คอไหวไหม